โอ้ยชุบช้าเลยแล้วชุบไง
ชุบไงวะ
ชุบไงโอ้ชุบไงชุบไง
อ๋อเอามือดึงเอามือดึงขึ้นมา
จับมือผม
ชุบไง
เนี่ยเอามือจับหำพี่
อ๋อ
หลุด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  หลุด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 
<laughs> โอ้ยอย่าชักหน้านี่เร็วตำรวจมาแล้วใช่
หลุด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 โอ้ยเหี้ย หลุดแล้วตื่นเลยดูดิ
<laughs> เฮ้ยจะตายจะตาย ไม่พี่กำลังจอย
เฮ้ยสี่คนปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เนยเยสรูปสาวเตะแม่ง <chuckles> ยาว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 
ไอ้สัส
อย่าลองระบบลองระบบ
<chuckles> เราเล่นครับพี่เราเล่นครับพี่
ลองระบบลองระบบ
ไอ้ยลอง
ลองก่อน
มันเล่นได้อีกคนปะเนี่ยมันดูแบบไม่สมมาตรเลยเห็นปะ
เออมันขาดคนหนึ่งวะ คนหนึ่งวะ
เปิดไมค์ได้เหรอ
วิบวับวิบวับคืออะไรวะ
ไม่ใช่นี่มันกดยันอัน ready กับ ready เฉยแต่ว่า
ไอ้มี ไอเอาดีมันมี
โอ้มี loadout ด้วยไอ้สัสแล้วทำไม
แอด <chuckles>
มันไม่มีเสียงเพลงกูไม่เข้าใจ
แอดเซ็กพี what the fuck
<laughs> หรือว่ามันกู bug เหรอ
<chuckles>
คืออะไรใช้มือ
ไม่รู้น่าจะไม่ใช่พี่
ปืนนะครับมันมีปืนอะไร
ไม่ใช่ AK ดีกว่า MK ดีกว่าเหี้ย
MK
อ้าว I'm playing
เอีย
MK
อ๋อกันนะนี่ไงกันลิขสิทธิ์
โอ้แต่งตัวได้ด้วยไอ้เหี้ย
LGTV ดีครับ
ไอ้เหี้ยก๊อก ก๊อกแม่งเป็นอะไร GT 17 เออ
ชิบหายแล้วเกมนี้จะไม่จบภายในหนึ่งวันเหรอเอ้ยคริสเตียโนโรนัลโดคือใคร
นี่เป็นสีเลย
อะ
พี่ปิดห้องก่อนพี่เปิด
เฮ้ย
public ไว้อะ
อะไรที่นี่ใครอ๋อแสดงว่าได้4 คนเห็นปะ
ได้ด้วย
เออได้สี่ว่ะ
เชี่ยคนดังเข้ามาเล่นด้วย
เอา
เตะเลย
โรนัลโด
บอกว่าเอาไอ้เหี้ยจะเขียนว่าสวัสดีครับสักหน่อย
พี่จะสวัสดีคริสเตียโนโรนัลโดเหรอพี่
เออคนดังเลย
เป็นคนโปรตุเกสเลยนะเป็นคนโปรตุเกสเลยนะพี่
ก็ไม่เห็นไปเลย
อินไว้ เมื่อกี้เอาไม่โอเข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอ
มันไม่ได้เข้า
หรือว่าโอ้ชื่อโรนัลโดวะ
ไม่ใช่พี่
<chuckles>
เปิดไมค์ได้
เฮ้ย โอ้โหโอ้หมุนเร็วมาก
โอ้ โอ้อะไรอ่ะ
โอ้เชี่ย
ไม่เดี๋ยว
มันมีเสียงเกมไหม
ไม่มี
ไม่ได้ยินเสียงเลยอะ
นี่ก็ปรับร้อยเฮ้ยได้ยินอยู่ได้ยินได้ยินได้ยิน
เฮ้ยได้ยินได้ยินได้ยิน ได้ยินเสียงเดินอยู่
ได้ยินอยู่ เฮ้ยมันต้องถือกระเป๋าอ่ะถือกระเป๋าก่อนหรือว่าเราก็เอาของใส่กระเป๋าเปล่าของใส่กระเป๋าด้วยของใส่กระเป๋าใส่หมวกใส่หมวก
มันเร็วมากเลยอ่ะ นิดนึงพี่มันเร็วมากมันเร็วเกินไปการหันรอบนี้
อ๋อ
การหันในเกมนี้
<laughs>
เฮ้ยเอาเรื่องกู
ไอ้ใครมาถึงยิงกันเหรอวะ
ก่อนที่กูจะหัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยการเลิศ บวกบวกบวกเฮ้ย
<laughs>
Headshot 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 headshot
ไอ้ช็อตไอ้ช็อต
จอยจอยจอย
headshot
จอยจอยจอยโอ้โหเพลงโคตรดังแล้วนึง
อืมจอยจอย ยังไม่ตั้งค่าเลยกดปล้นกันละ
โอ้ยเพลงดันชิบหายเลย
<chuckles>
ไป
เสียงเกมโคตรดังไอ้เหี้ย
จอยจอยจอย เดี๋ยวนะเขามีซอมบี้ด้วยเหรอไม่มีซอมบี้เลยเหรอไม่มี
พี่พี่พี่ พี่ใครยิงผม
นอน
ไม่รู้ขโมย
นอน
ข้างหลังไอ้
ตังไงอะเอาทิ้งปืนไป
ตำรวจไหมเหรอ
ตายห่าไปแล้วเลย
เอาแล้วกู้ไงอ่ะเอ้ยสู้ไงอ่ะ
เฮ้ยปืนกูล่วงปืนล่วง
ไม่ไหวแล้วเมื่อกี้กูบอกเสียงเกมเบาตอนนี้เสียงเกมแม่งดังแล้ว <chuckles>
ขโมยขโมย
เฮ้ยเราไม่เอากระเป๋าไปสักคนเลยเหรอถือปืนไปหมดเลย
เฮ้ยเนี่ยขโมยอยู่ขโมยอยู่ไอ้เหี้ยมัน payday 3ชัดเลยเนี่ย payday 3 payday 3
โอเค
ปล้นปล้นปล้นไหม
คนไงอะ
มันมีกระเป๋าเอากระเป๋าก่อน
ทิ้งปืนไงอ่ะ ไปกระเป๋ามาแล้ว กระเป๋าเอ้ย
One Hand Simulator
กระเป๋ากระเป๋า
เดี๋ยวไปซื้อโดนัทก่อนเดี๋ยวมาไปซื้อโดนัทก่อนซื้อโดนัทแบบ
ไอ้เหี้ยตำรวจอยู่ๆแม่งวาร์ปมาครับ
ไปซื้อโดนัทไปซื้อโดนัท
โดนัทมาของตำรวจไหมเหรอพี่ตำรวจชอบกินโดนัทอ่ะ
ซื้อโดนัท อ๋อเหรอ
เฮ้ยนี่ไงโอ้โยนนี้ได้เลยเหรอ
ไอ้ซอย เอา กูซื้ออ้าวกูตาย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 เป่าละเป่าละเป่าละ
ไม่ใส่ได้เลยเหี้ย กูขโมยเลย
เป่าละเป่าละ
ครับ ผมขโมยอยู่ผมขโมยอยู่
ในสวัสดิ์ยังถึกเลยสัตว์
ใครทำอะไรวะเนี่ย
เก็บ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 ปืนเก็บปืน
แต่สวัสดิ์ถึกแค่ไหนเพื่อนเราถึกกว่า
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโดนยิง
ไม่รู้อ่ะ ไอ้กระเป๋าคว่ำ
ใส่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 
กระเป๋าคว่ำพี่
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ไงใส่แล้วเลย
เราไม่ได้ทำ quest มาเลยเนี่ย
กูต่อยหน่วยสว่างได้ไหมอะ
ไม่ทำอะไรอ่ะ
โอ้เล็งสโคปไปด้วย
เออต่อยได้ป่าวะ
ต่อยไปได้ต่อยได้
โอ้ อยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนทุกคน
เนี่ยข้างบนอยู่ข้างบนข้างบน
เอาเข้าไงอ่ะ
ประตูวะ ประตูอะ เฮ้ย
ตูล็อก
เก็บใช่เฮ้ยตำรวจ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 
จอดได้ไหมจอดได้ไหม เฮ้ยจอดได้จอดได้
จอดเลยจอดเลยจอดเลย
กูจอดเลย
เดี๋ยวคุ้มกันให้คุ้มกันให้
กระสุนจะหมดแล้วไอ้สัส
ได้ไงยังไปดิไปดิ
พังเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย let's go
อ๋อ
กู setting กันไอ้
โอ้โคตรนานเลยกินมะพร้าวก่อน กินโดนัทก่อนกินโดนัทก่อนกินโดนัทก่อน
เฮ้ยตำรวจมา
กินโดนัทเรากินโดนัทกินโดนัทกินโดนัทอาวุธ
เฮ้ยตำรวจไปแต่วะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่โดนัทวะ
เนี่ยโดนัทเนี่ยอ่ะ อ๋อ
เฮ้ยมันที่โดนัทไหมเหรอพี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่มันชา
มือยืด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 
บริษัทไหมเหรอ กาแฟบริษัทนี่โดนัทพี่นี่
เออกาแฟบริษัท
มันบอกว่าดอล็อกพี่ดอล็อก
วะ
ดอลลาร์
เฮ้ย ประตูล็อกประตูล็อกประตูล็อก
ตำรวจ สวัสดมึงฝึกมาไงเนี่ย
ไม่สว่างถามจริงมึงทำงานกันอย่างนี้เหรอเนี่ย
ฝึกมาไงวะเฮียเข้ามาเงี้ย
<laughs> นี่มึงเป็นสว่างเพราะมึงใส่ชุดใช่ไหม
ปิดประตู
มึงใส่ชุด
ไป
มึง
กระสุนจะหมดแล้วพี่
มีประตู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 ไม่เดินไปเก็บกับหน่วยสว่างได้สว่างมัน drop
เฮียเฮ้ยเติมได้เติมได้กระสุนอะ
เออหน่วยสว่างมัน drop
เติมตรงไหน
เดินเป็นเพื่อนอะเดินเหยียบศพมันก็เติมให้อะพี่
ต้องเดินตรงศพอ่ะต้องเดินตรงศพหน่วยสว่าง
เฮ้ยสว่านอยู่ไหนสว่านอยู่ไหนอะสว่านอะสว่านอะ
ฮะนี่ไงเนี่ยอยู่ชูเนี่ยสว่านเนี่ยนะหน่วยสว่างเต็มเลยเนี่ยเขียนสว่างเต็มเลยเห็นเสื้อปะ
ไม่ใช่พี่ มันสว่านพี่เลย
เฮ้ยรูปอะไรอ่ะ
สว่านอยู่ไหนอะเนี่ยมันเอามาจอดได้อะสว่านอะ
เออ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ยเรามีโล่เรามีโล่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 
The fuck มีโลด้วย
มีโล่
ภาพไหมเหรอ ไปจอดเลยกูฉี่ประตู
ปิดประตูแป๊บ ไอ้กระสุนจะหมดแล้วไอ้เหี้ยทหารแม่ง
เฮ้ย ห้องนี้มีอะไร
เฮ้ยขโมยของดิ โหมีรูปอีก
เอาอีกแล้ว
โหแล้วโอ้ my god เอามาไขต่อไขต่อ
พี่สร้างโล่ดิ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปหยิบรูปก่อน
กันกับประตูกันประตู
ไอ้ศพ ทหารเด้งทหารเด้ง
เออบังได้อยู่บัง
พี่
โอ้ย
ได้อยู่บังได้อยู่
โล่เนี่ย
วะ
โล่ตัวกลม
มันเล่น
โล่ยก
นี่
มาเยอะกว่านี้ว่ะ
กลาง
มาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยของจริงว่ะ
เออเอาหยิบเลยวุฒหยิบวุฒ
กันอยู่พี่กันอยู่กันอยู่
ไปไปไป
โรนัลโดมา
เฮ้ยเงินเงินเงินเฮ้ยเงินเต็มเลย
ไอ้โล่ใหญ่พี่โล่ใหญ่โล่พี่
เงินเงินเอาออกไงอะฮะ
แจ็ค โล่
เฮ้ยโล่ใหญ่
โรนัลโดมาเฮ้ย
ออกไงวะ
หยิบไม่ได้
นันโดอะไรวะ
เฮ้ยเงิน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 นี่เงิน
ไอ้นั่นน่ะมา
เฮ้ยเราไม่มีกระเป๋าวะดิ ไม่มีคีย์การ์ดเฮ้ยมีตัวประกันด้วยพี่
เอา ไหนอะ ไม่ใช่ละตัวประกันอะกลายเป็นศพละ <laughs>
<laughs>
มันไม่ใช่ตัวประกันแล้วมันกลายเป็นศพละ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีวอลการ์ด
มา
กระเป๋าอยู่ด้านนอก
เนี่ยกูใส่ได้เงินมาแล้วเนี่ยเงินเนี่ย
เอากระเป๋ามาเร็ว
เนี่ยกระเป๋าอีกแล้วเนี่ยอย่าเก็บตังค์พี่มาเก็บของกันพี่
อ๋อ มันบอกให้เก็บตังค์ให้ได้ถึง
เฮ้ย
150,000เอ้ย15,000มีตังค์เท่าไหร่เนี่ย ดูไงวะ
เฮ้ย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 
ห้าเลยเหรอวะ
อ๋อ
เฮ้ย
แล้วก็มีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
แล้วตอนนี้เรามีตังค์กี่บาทอะ
เออเราดูตรง ไหนวะ
Escape with the money เอ้ยเมื่อกี้ผมขโมยเครื่องคิดเลขไปแล้วอ่ะ
เอา <laughs> ขโมยเอ้ยเอามาคำนวณปะต้องมาคำนวณปะ
น่าจะได้เยอะอยู่นะ คำนวณเหรอพี่เอาเครื่องคิดเลขมาคำนวณเหรอ <laughs> เราจะรู้ได้ไงว่าของมันราคาเท่าไหร่วะเนี่ย
เออ <laughs> เออ เนี่ยได้กระเป๋าเอ้ยได้กระเป๋านี่ได้กระเป๋าหลุยส์วิตตองไงนะ
<laughs>
เนี่ยกระเป๋าหลุย
กระเป๋าที่เอามาเองก่อนนะ
เนี่ยกระเป๋าหลุยส์วิตตองเนี่ยกระเป๋าหลุยส์วิตตอง
ไอ้ลูกตองวะ นี่หน่วยสวัสดิ์เขาสอนมาอย่างงี้เหรอวะ
เออเนี่ยกระเป๋าหลุยส์วิตตองเนี่ย
สอนให้มึงยืนมาเดินมาจูบ <laughs> ไอ้เหี้ยหลุยส์วิตตองไอ้สัส ไหนวะเอ้ยหลุยส์วิตตองกูเอากลับเลย
เฮ้ยหลุยส์วิตตอง <laughs> เฮ้ยทำไมแขนเป็นอย่างงี้วะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ที่เรายังไม่ได้ขโมยพวกเพชรเลยอ่ะทำไมนั้น
ไอ้เพชรไปขโมยนะเฮียขโมยกระเป๋าหลุยส์วิตตอง
<laughs> นี่นี่เพชรอยู่นี่ รวมอยู่ในกระเป๋านี้
ไอ้เหี้ย
มีเงินด้วยมีเงินด้วย
เอ้ยมีเงินด้วยหยิบเงินหยิบเงินหยิบเงินเออไอ้สองคนนั้นเขาไปไหนแล้วอะ
ไอ้จริงๆมัน มีชั้นสองอ่ะพี่
อะ
ที่เรายังไม่ได้เปิดห้องหนึ่งอ่ะ
อันนี้เงินอันนี้ทองปะเนี่ยอันนี้ทองหรืออะไรอ๋อ
ไปดูข้างบนหน่อยพี่ไปข้างบนหน่อย
เฮ้ยทำไม
ไปข้างบนไปข้างบน
แบบ ทองไม่ดีเลยเก็บทองก่อน
ไปไป
เคส
กระเป๋าหายกระเป๋าหาย
ไป
โจรขโมยกระเป๋า
มี20,000แล้วเนี่ย เอาห้องนี้เปิดไม่ได้อะ
เฮ้ย เอานี่ไปด้วยเอานี่ไปด้วย
เดี๋ยวเอาสว่านก่อน
มันเปิดไงอ่ะเออ
เอาสว่านก่อน
เอานี่ไปด้วยพี่เอานี่ไปด้วย
ฮะ
เอาลูกโลกไปด้วยซื้อโลกผมเอาโลกกลับบ้าน
อะไรอะ
<laughs> เอาโลกกลับบ้านด้วยเอาโลกกลับบ้าน
ไอ้เหี้ยกระเป๋าอยู่นี่เหี้ยใครวางไว้วะ
<laughs>
เอ้ยเอานี่ใส่เงินนี้ไอ้เหี้ยมันก็ใส่ดิไอ้เหี้ยเป็นกระเป๋าจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม
เอาใส่ดิวะ
ใช้ไงอ่ะไอ
เต็มไปเนี่ย
ไขควงสว่าน
เอ้ามันเล่นได้ห้าคนเหรอ
เอาเหรอ
อืม
คุณเลยตะวันไปนอนละ
เออ มากูได้แล้วน้องกระเป๋าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยทองมัน
ขโมย มันหนูไม่ได้วะ
กูใส่กับกู
ขโมยรถได้ไหมอ่ะ
ไอยพี่
ฮะ
ขโมยก็เอาไอ้เหี้ยขโมยไม่ได้กูขโมยโทรศัพท์ก็ได้วะ
ขโมยรถไม่ได้เหรอ
<laughs> กูยัดไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมี 30,000K แล้วเอาของออกจากกระเป๋าไง
เนี่ย
เอาของจากกระเป๋าไง
30,000K นี่มันต้องมาจากอันนี้แน่นอนเลย
ไอ้หลุยส์ตอง
ไม่ต้องเอาออกวะพี่
ไอยพี่เมาส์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 เกม
ฮะ
สบายใช่ปะมาเลย
มิ่ง
เอ้ยกลับรถกลับรถกลับรถเร็ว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 
กระเป๋าผม
ไว้ครับว่า
ได้15,000อยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยได้47,000แล้วนี่
17,000แล้วพี่มันให้เอากี่เท่าไหร่อ่ะเอากี่บาทอ่ะ
47,000 47,000 เอา
แล้วโรนัลโดกูอยู่ไหนอ่ะโรนัลโด
มันเอา 15,000 เนี่ยตรงนี้มันบอกว่าเนี่ย
มันให้เอา 15,000
maximum ใน15,000เอามาให้หมด
เอาแล้วโรนัลโดอ่ะ
ขั้นต่ำอะฮะ
โรนัลโดอยู่นี่แป๊บนึง
โรนัลโดอยู่ไหนอ่ะมันต้องห้าคนอ่ะ
<laughs>
เปิดไม้ได้เหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เปิดไม้ได้จริงด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อมันมีอ่ะเออว่ะมันมีคริสเตียโนโรนัลโดด้วยเหรอโรนัลโดมาไอสัตว์ แล้วโรนัลโดอยู่ไหนอะ
นี่กูหาปุ่มเปิดไมค์ก่อน
ไปหาทุกคนมาแล้ว
เฮ้ยพี่ผมเอาไอโฟนมาแล้ว
มามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
จะตายแล้ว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  นี่โรนลโดมาแล้วนี่
ทำไมเฮ้ยไว้เนี่ยกด
โรนลโดอยู่ในบ้านนี่
V นี่
เออ
เอ้า
อ่านแล้ว
เฮ้เฮ้โรนัลโด
เฮ้ยกดอะไรมันไป
ไปติดแล้วพี่
เออติดแบบว่าติดก็เฮียแล้วมึงมุดไปไม่เหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไม่มีมันไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อไปไหนแล้วอ่ะ
เอ้ามันบอกว่ากด V ก็กด V แล้วฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหล
เออเออ
ไหนเราปิดไหม
เฮ้ยกดตัว V ดิ
ไหนเราปิดใน Discord ดิ
เออเออเออ
ไม่พี่ลองกด V ดิพี่
ไหนวะ เฮ้ได้ยินปะ
เอาใหม่ดิพี่เอาใหม่ดิ
เฮ้ย
ปิดไมค์นะปิดไมค์นะ
ไม่ได้
ฮัลโหลได้ยินป่ะฮัลโหล ฮัลโหล ปัก
โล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  สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียงไม่
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
เอ้าไม่ใช่นี่หว่า
อ๋อไม่ใช่นี่หว่า อ๋อเสียงคนในดิ
ฮัลโหล
เฮ้ยไม่ใช่ใคร
สนี่หว่า กูดู
นึกว่าเกม
ไอ้เหี้ย
อ๋อเสียงไอ้สิน
สวัสดีครับ ทำอะไรกัน
<laughs>
เฮ้ยเล่นไหมเพื่อนนี่เกมนี้
เฮ้ยเอาอะไรเพื่อน
เกม ที่ดีกว่า payday พี่
เออเกม payday
เหี้ย
เกมดีกว่า payday เลยเนี่ยเกมดีเกมดี เกม
เกมดีเกมดี
มันทำอะไรวะ
มันเป็นเกมที่ใช้แขนเดียวในการปล้นอ่ะ
มัน มัน
ใช้แค่มือเดียวอ่ะอีกมือนึงไม่ใช้กูก็ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรอีกมือนึงเป็นอัมพาตหรือเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แต่มันบอกว่าเออแหละ ชื่อเกมว่า One Arm
มันเกาตูดอยู่พี่
เนี่ยมึงต้องเริ่มแล้วแหละจังหวะเนี้ยมึงต้องเล่นให้กูดูแล้วแหละ
ฮะ เหรอ นี่เดี๋ยวหายคนไงพี่กูเลยก็ได้เราไอ้โดเข้ามาเอ้ากดผิดไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
กดเลย
ไอ้
เอ้ยอะไรดีอะไรดี ความยากระดับเกมเมอร์
เฮ้ยมาแล้ววะ
เอ้ย
ไอ้ใส่หมวกกันเลย
ใส่หน้ากากเลยเอ้ยอย่าแป๊บนึงนะทุกคน
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงนี่
ฮะ
เดี๋ยวมาเลยใช่ปะ
อ๋อ ปืนมันลั่นปืนมันลั่นเฮ้ยเหยียบระเบิดได้ไงเหยียบระเบิดไม่ได้
มา มาเลย
โอ้ เราต้องถืออะไรบ้างเดี๋ยวผมจะหยิบอันนี้ไปแล้วกัน
หยิบสบวนไว้ให้
แผนที่เดี๋ยวหยิบแถมพี่หยิบแฮมเบอร์เกอร์ไปด้วย
มีแผนที่ด้วยเหรอวะ
<laughs> นี่
เอ้ยเกมกระโดดได้ด้วย
เอา
ได้พี่
ก็โดดได้
เอ๊ะ
เอาก็หยิบกระเป๋าไปได้ไหมกระเป๋าละ
เกมมีมือเดียวแต่สามารถปีนได้
พอแล้วพอแล้วไป เฮ้ยอ๋อเราต้องเข้าแบบเงียบรอบนี้เราต้อง
ทำไมอะพี่
assassin กูไม่ได้กูไม่ได้
Assassin ในเงามืดเหรอพี่
เฮ้ยเหี้ย
เหี้ยสะดุ้ง
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ตกใจไอ้
ไม่น่าเงียบแล้วนะ
เฮ้ยหยิบโทรศัพท์หยิบโทรศัพท์
ต่อวอต่อวอเอ้า
หยิบโทรศัพท์เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยได้หนึ่งอย่างแล้วได้หนึ่งอย่าง ได้หนึ่งอย่างแล้วได้หนึ่งอย่างแล้ว
เฮ้ยนี่ไงมูลค่าพันล้านเลยเนี่ยยิงแม่งเฮ้ยเอากลับบ้าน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 
เฮีย ไต่
ไม่ลากกลับ
เอากลับบ้าน
ข้างละ
ได้ด้วยเหรอ
ฮะ
ไต่ข้างละล้านเลยนะ
นี่ได้
เอาเกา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 
กลับเอ้ยเป๊ปซี่เอ้ยได้เป๊ปซี่มาแล้ว
แล้วมันยืนไงทำไมตัวผมมันนั่งอ่ะ
หยิบเป๊ปซี่
กด control อีกรอบหนึ่งไง
ฮะ control ดิ เออ
อ๋อถ้าลากมันจะนั่ง
เหนื่อยป่ะเหนื่อยป่ะเหนื่อยป่ะเอาน้ำมาน้ำมาน้ำเดี๋ยววุฒน้ำน้ำ สน้ำก่อนสน้ำก่อน
<laughs> นะต้นไหนต้นไหน
ไอ้
สน้ำสน้ำ
พอหายคล่องคอแล้วกลับบ้านดีกว่าไหม
<laughs> ไปไปไปได้สำลีไปแล้วไป
เออไป เอาไม่มีค่าเลยเหรอไอหมอนี่
โอ๊ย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 
กดเลยกด
ไอ้เหี้ยตำรวจออกมาจากท่อได้ไงวะเนี่ย
ไอพี่เอาใหม่พี่อยาก stealth อ่ะ
อ๋อเหรอ
มันสเตลยาก
บ้าเหรอมัน stealth ได้ด้วยเหรอไม่น่าได้แล้วพี่ว่าดู
เดี๋ยวได้มีปืนเก็บเสียงอยู่
จริงเหรอ
กูไม่มีไง
ก็เมื่อกี้
พี่ก็ไม่มีไง
ผมมีพี่ ผมมี
ไอหน่วยสว่านนี่คือแบบยิงหัวแบบตายยากมากเลยต้องยิงตัว
โอ้ my god ยิงขาแม่งเลย
ยิงตัว ยิงขาเออ
ยิงขานัดเดียวตาย
ยิงขา
เอา
แล้วเรามาปล้นอะไรอ่ะ
คนคอมพี่เนี่ยคอม ไอ้ก็อีกไอ้แก้วเยติเอ้ย
เอาเราปล้นอะไรมันมีอะไรปล้นอ่ะปากกาเหรอ
เฮ้ย เนี่ยนี่คืออะไรอ่ะโทรศัพท์เหรอ
ปล้นรูปมันให้ปล้นรูป
ฮะ
ไหนโอ้ยเชี่ย
อ๋อ เอ้ยเราใส่ไงอ่ะ
ปล้นเลย
แอ๊กมึงโดน
ใส่ตัว
ปล้นไง
ไอ้แอ๊กมึงโดนยิง
ยิงขายิงขา
ปล้นไงพี่
ปล้นไง
จุดไฟให้อยู่ไปนึงรอ
หยิบไปได้
ทำ quest ไปเรื่อยๆ
ไม่ทำอะไร
อ้าว Destroy
ไม่รู้
มีอะไรปล้นอ่ะ
the power box เอ้ยมีกล้องด้วยนี่ไงติ้ว ยิงแม่งเลย ไอ้กระสุนหมด
<laughs>
ทำอะไรอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยนี่ไงดาบสมุไร
เฮ้ยมีดาบด้วยเฮีย
ดาบเอาหยิบไม่ได้หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้
ดาบ เอาไปอยู่ไม่ได้อะ
หยิบไม่ได้โอ้
ไหนกู อยากลำอ่ะ
เรียบ
<laughs> อยาก
ฟาดดาบ
ลำ ลำตึง
มันจะถือไงอ่ะประตูมีไปทำไม
ๆเฮ้ยหนังสือพิมพ์
นี่คืออะไร เปิดประตูแบบเอาประตูล็อก มันเปิดได้
ต้องหากุญแจเปล่า
ไม่มันต้องใช้สว่าน
เอ้ยไปล็อกแล้วอุ้ยห้องนี้แหละโห
เฮ้ยผลไม้ โอ้อ้าว
มีแก้วน้ำเฮ้ยโหพี่แอ๊ก
ฮะกระไรชูไว้
ที่ห้องพักพนักงานนี่หว่า
อ่ากูตาย
มีตายด้วยเหรอเฮ้ยแก้วเยติแก้วเยติ
ใครร่วงแล้วน่ะ
โอ๊ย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 
ไอพี่ผมล้ม
ไอ้โอ้พี่มาช่วยแล้วโอ้เฮ้ยพี่แอ๊กพี่แอ๊ก
ไหนอยู่ไหน
อยู่หน้าประตูเลย
อ้าว
โอ้โอ้มาดื่มน้ำสักแก้วไหมโอ้
อยู่ตรงกูเต็มเลย
เอาน้ำมากินก่อนโอ้น้ำมากินก่อน
เพราะบอกว่าซาโบเทสเลย โอ้โหขาเลยแล้วชุบไง
ไงวะ
ชุบไงโอ้ชุบไงชุบไง
อ๋อเอามือดึงเอามือดึงขึ้นมา
จับมือผม
ชุบไง
เดี๋ยวเอามือจับหำพี่
อ๋อ
หลุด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  หลุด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 
โอ้ยอย่าชักหน้านี่แล้วตำรวจมาแล้วใช่
หลุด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 โอ้ยเหี้ย หลุดแล้วตื่นเลยดูดิ
เฮ้ยจะตายจะตาย เออเลย
<laughs>
แล้วฟักกระสุนมาแล้ว
เออไม่ก็ตำรวจเยอะจังวะ
ตำรวจ infinity น้องอ้าวแล้วเข้าน้ำมันทำไมตกลงมาให้ตกลงมันให้เราปล้นอะไร
ต้องอันนี้ไฟไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวสว่านอยู่ไหนอะ
เริ่มใหม่ไหมพี่
ฮะเริ่มใหม่ไหมอ่ะ
<laughs> บนก่อนโอ้บนก่อนก็ได้ ในตาหน้าเราเล่นด่านเดิมอยู่แล้ว
มันมีสองด่านนี่เกมตอนเนี้ย
มันเปิดห้องได้ไหมหรอ
เออมันต้องไปเอาสว่านกันปะเราหยิบสว่านกัน
เนี่ยผมได้สว่านมาแล้วพี่ผมได้สว่านมาแล้ว
ภารกิจอะไรเกมไม่รู้เลยมันมีอยู่หน้ารถเราจะไม่หาเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มันเป็นไง
นี่ไงประตูนี้มันเปิดได้เนี่ยประตูทองตรงนี้เนี่ย ช่วยกูด้วย
อ๋อมันใช้
อ๋อ อ๋อต้องทำลายเปิดประตูทองป่ะใช่ป่ะ
ทำลายเลย
เออไขเลยลูกไขเลย
อ้าว
อ้าว
อื
เดี๋ยวคุ้มกันให้คุ้มกันให้
ม จีเลย
คุ้มกันให้ เดี๋ยวคุ้มกันให้ดู
ได้เลยพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยพี่
คุ้มกันคุ้มกันตำรวจเหรอพี่
<laughs>
<laughs> พี่เป็นยามมันเนี่ย
ได้ What the fuck เอา
ต้องไปหากุญแจปะ
ไม่มันไข
เอ้า power lock เปิดไม่ได้เหรอ
ได้มันไข เอาเหรอ
เปิดไม่ได้มันมีแบบ power อะ power มันล็อกอะ
แต่มีบางห้องที่มันแบบว่า มันใช้ได้ไหม
พี่เดียโลกโลก เดียโลก
เออมันจะมีห้องหนึ่งที่
โลกเลยวะ
ในห้องเนี้ย
ล็อกนี่ไง
ไอโอ้ไม่ใช่พี่ยักษ์จัดการพี่ผมคุ้มกันให้
ได้เลย
เอออันนี้ทำได้ไหม
น้อยโรนัลโดก็มาไอ้ห่า
ไหนเอ้ยไม่ใช่เอ้ยเอ้ยมันเล่นได้ 7 คนเดวูด
ใช่เหรอเฮ้ยโรนัลโด
มันอยู่กับกูเนี่ย
โมมิก็เข้ามาโมมิมึงใครเนี่ย
เฮ้ยเล่นได้หกคนเล่นได้กี่คนเนี่ย
เออเอา
เจ็ดคนนะในนั้นนะ
5 คน 6 คน
เชี่ย
เอ้ยทำเป็นเล่นนะเนี่ยเล่นหลายคนนะเนี่ยแล้วกูลังไงเอ้ย
เฮ้ย
เอาเรียกตำรวจมา
กูไปเลยเอ้ยเปิดไม่ได้ต้องมีเลข
ขาเลย
ปิดประตูด้วยแอ๊ก เปิดประตูแล้วปิดประตูด้วยเพื่อน
ปิดประตูปิดประตูเอาปิดประตูที่ปิดไม่ได้เอาปิดเดเฮียไอ้ปิดไม่ได้
ได้
เออ help me
ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ ทำอะไรอ่ะ ให้กูลงมาทำไม
help me ไอ้นี่คือใครอ่ะแล้วก็ลงมาไม่รู้
ต้องเปิดต้องประตูซ้ายปะ
ที่ไหนเนี่ย
เอาประตูที่
เออเนี่ย
โอ้โห
ล็อกละ
ต้องออกไปอีก
ฉลาดอย่างเงี้ย
เยอะมาก เยอะมากไอ้เหี้ย
สว่านเต็มเลยเนี่ยหนูสว่านเต็มเลย
ไปด้วยพี่
เอออันนี้มันก็อีกสว่านหนึ่งครับเพื่อน
เออไอ้เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
ก็บล็อกมันมีแค่สี่อัน
สุดมาแล้ว
แล้ว
ก็ตาย
มันเยอะเกินบางทีอ่ะ
โอ้อยู่ไหนเนี่ย
อะ
โอ้ช่วยด้วยโอ้เป็นคนเดียวที่อยู่ข้างนอกตอนนี้
สุนหมด
พี่อยู่ไหนอ่ะ
พี่ วิ่งผ่านไปเลยพี่ยักษ์
ไปอยู่ใต้ดิน
วิ่งมาเลย
อยู่กับไอ้นามิใครก็ไม่รู้
เออมึงต้องพุชไปก่อน
สุดมอด
ไป ไป60
กระสุนกลับ
สว่าน
นัดมาละ
มาแล้วกระสุนกลับมาแล้ว
ไปเพื่อน
ไอ้คริสเตโนมาแล้ว
ไอ้โรนลโดมาช่วยมา
มันเยอะจังวะไอ้พวกนี้
เฮ้ยเฮ้ยประตูเปิดแล้วนี่
เออว่ะประตูเปิดแล้ว
อ้าว อ้าวไปแล้วด้วย
เอ
อ๋อมันต้องปิด power box ก่อน
อนี่คืออะไรขโมยขโมยขโมย
เฮ้ย ภาพโมนาลิซา
ขโมยเอ้ยได้แล้วได้แล้วกูได้ของแล้ว
ขออนุญาตเก็บเล ย
เอาแมวไปแล้วล่าสุด
เอาเลยโมนาลิซา
มาแล้วเอ้ยรอกูด้วยน้อง
ได้โล่ผมได้โล่แล้วพี่ผมได้โล่แล้ว
ไอ้เหี้ยสว่าน มึง
<laughs> เดี๋ยวสวัสดีวิ่ง
เอ้ยถือ
กันกันกัน
ไปเพื่อนกูเลย
อันนี้ไปด้วยดิถืออันนี้ไปด้วยพวกของอะไรพวกเนี้ย
เออเก็บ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 
อืมตำรวจ
ไอพี่กูผมได้จิ๋มกระป๋อง
เออ วัด
เอ้ยมีด้วยเหรอ
เฮ้ยได้มา
เขาอยากรู้จังเลยว่ามันจะราคาเท่าไหร่วะ
5,000 คีแล้ว 5,000คียังได้5,000 คีโอ้ยเดี๋ยวไปช้อปปิ้งเลยเฮียตำรวจไม่สนใจ
รูปโมนาลิซา อุ้ย
ไอ้เหี้ยหน่วยสวัสดิ์ไม่สนใจ
พี่รูปโมนาลิซา40,000โอ้ my god
เอาใส่ไว้เอาใส่ไว้ เราต้องไปเอาเพิ่ม
พี่จิ๋มกระป๋อง
อืมตำรวจหน่วยสวัสดฝึกมาไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงแค่เหมือนมึงแค่ใส่ชุดมาแล้วมึงก็บอกว่ามึงเป็นหน่วยสว่านอ่ะ
ฝึก มึงฝึกมายังไงให้ ขโมยเดินเป็นช้อปปิ้งอย่างนี้ได้วะ
เอานี่ไงโอ้โหรถเข็นทำไมเราไม่ใช้ล่ะ
เฮ้ยกูล้มอีกแล้ว
รถเข็น
มีรถเข็นด้วยเหรอ
เออนี่รถเข็นเนี่ยไป
ไหนวะพี่
ใส่มาใส่ไอ้คิโนคิโนคิโนมาคิโนมา
โดโด
คิโนไปใส่มาคิโนคิโนคิโนใส่มาคิโน
เดียช่วยด้วย
โนใส่มึงใส่ไม่ตรงเลยสัตว์ใส่ตรงๆดิ
ใส่ผมใส่ผมใส่
ใส่เออไป
พี่เดียช่วยด้วย
เดี๋ยวกูเขียนเองเดี๋ยวกูเขียนเองเดี๋ยวกูเขียนเองไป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 
เดียช่วยด้วยอะไรนะโอ้ยไหนวะ
ไปไป
ข้างนอกหน้ารถ
เห็นรถเปล่าปะเนี่ยเพื่อน
ไอ้เหี้ย
คิ
นำ
โอ้ไม่ใครชูโอเลยเหรอ
ดไอโนใส่กระเป๋าอยู่คิดโนใส่กระเป๋า
มันเป็นคนชูโอยังอ่ะ
เออกระเป๋าจริงไหมเนี่ยไปใส่ไหม
แล้ว
อ๋อ
ใส่ไหม
สุนแม่งได้น้อยชิบหายเลยเกมหัวกลวยเนี่ย
เอ้า
<laughs> เกม Survival Horror ไงพี่เข้าใจว่ามันต้องแบบให้กระสุนน้อยหน่อย
เออ เอา ไอคิโน
ไม่ไอของอะไรเนี่ยเออ
คิโน
ว่ามึงวิ่งไปถึงรถแล้วเนี่ย
ไว้หมด
กระเป๋ากากไอ้เหี้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่กูได้นี่พี่ได้แล้วน้องนี่
เอ้ยสวรรค์อยู่ไหนอะพี่สวรรค์อยู่ไหนของสวรรค์
นี่พี่มีรถเข็นแล้วไปพี่ไปละ
เฮ้ยสวรรค์พี่
เฮ้ยเอ็กอะไรวะน่ะมากับล้อมึงอะเมื่อกี้
ฮะ นี่ไงเฮ้ยรูปปั้นรูปมันรูปปั้นอะไรไม่รู้ใครยิงวะ
ข้างบนก็มีพี่พี่
เออ
พี่วาซิเฟอร์ข้างบนก็มีพี่
ไหนขอดูก่อนแล้วกัน
ข้างบนก็มีเยอะ
มีให้เนี่ยมีให้แบบเนี่ยขโมยอ่ะไอ้ยมีให้แบบเอาเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยขโมยแก้วน้ำเลย
ที่นี่อะไรอ่ะ
นี่คืออะไร
เฮ้ยมี dirty room มีอะไรบ้างเฮ้ยมีโดนัทพี่แอ๊ก นี่ไหนพี่ เอาแล้วพี่
อ๋อ
<laughs> ทำไมพี่ black จังวะพี่แอ๊ก ทำไมตัวพี่มัน
พี่ skin black ไง
black วะ <laughs>
เราเอาไปด้วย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 เออเอาไปด้วย
เอาไปด้วย
เอาไปด้วย ไปไปทำไมวะ
เอาอะไรได้บ้างอ่ะ
เฮ้ยไอโฟน
80,000 แล้ว 80,000แล้ว
ไอ้โทรศัพท์โทรศัพท์
มึงจะตายแล้วเพื่อน
ไอโฟน
โอ้ยโฟนเอาไอโฟนไปด้วย
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่คือเรื่องอะไรนะ
โฟน
เฮ้ยกูจะใส่ได้ไหมเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะ
เนี่ยไป ไปละ
พัดลมพัดลม
ไปเคโดเจอกันกูไปละ
ให้ขวดน้ำเอาไปด้วย
เอ้า ว่ากูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยใช้ยากจังเลย ไอ้เหี้ยเครื่องมึงเนี่ย ไปไปไป
พี่เดียไปไหน
พร้อมยัง
เขียนไปเลยพี่เขียนไปเลย
ไปเขียนไหมเขียนไหม
เดี๋ยวละเขียนเขียนไง เฮ้ยเขียนไม่ได้
เหี้ยเขียนไม่ได้สักที
ได้เขียนได้
เขียนได้เขียนได้
ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
เดินไปไหนแล้ววะ
<laughs>
ถือ
โดไอโด
ถือไป
กูว่า
ยิงฟรีคิกแล้ว
เหี้ยตก
กู
อื
ว่าเดินไปก็โง่ดีกว่าเหี้ยง่ายดิ
ม ขออนุญาตแว้นรถ ฮัลโหลฮัลโหล แว้นรถเลยเอารถไปด้วยเอารถไปด้วยรถน่าจะแพงอยู่ ตึกตึกตึกเอ๊ะ
80,000นะครับ
คิเดโน่บอกกูนี่ไงโยนไปเลย
รถเอาออกไม่ได้
เฮ้ยแสนหนึ่งแล้วได้แสนหนึ่งแล้ว
รถออกไม่ได้
ฮะ
ให้ตำรวจไปให้ละเออ
ออกได้มันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ20,000นี่เกินแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่รอด้วย
ไอ้เหี้ยเกิน
เกินมาไกลๆสัสๆเลย
อะไรอะข้างบนอะ เลเวลสองเลเวลสาม
เอารถไปด้วยเอารถไปด้วย
เฮ้ยกูบัก
มากลับมารถเร็วกลับมารถกลับมารถเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเนี่ยเขาออก20,000เราล่อไปแสนหนึ่งแล้ว
เนี่ยพี่ผม
อ๋อเขารถกดแล้วนะ
ขาดคนนึงอ่ะมันขาด
อีกคนนึง
เอามา
คนนึงอ่ะ
อีกคนนึงไปไหนวะ
ขาดใครอ่ะขาดไอโมไอขาดใครโมมี่โมมี่
อยู่หัววัว
ไม่เปิดไหมโมมี่เฮ้ยโมมี่ come here come here โมมี่
ไม่ใช่มันตายอยู่เหรอ
come here
Come here, come here, bro.
ไม่กด V เปิดไมค์จริงอะเนี่ย โมมี่เปิดไมค์
ตาย
โมมี่ come here
มันตาย
come inside my car hello bro where are you where are you
เฮ้ย bro อยู่ไหนอยู่ไหน
บอกเขาพี่ว่าคำเป็นไซส์พี่
มันตายหรือเปล่าวะไอ้
come inside my car hello ไปไหนวะ
เหี้ย
ไม่ใช่มันตายเหรอ
อยู่ไหน
<laughs>
อยู่ไหน bro อยู่ไหน come here bro ข้าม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  มามาแล้วมาแล้ว
ปวนเพลิน ปวนเพลิน
โอ้โอ้ใครอีกวะ
โอ้
เฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ
ตำรวจตำรวจ
อืม
ไม่เสียงมันเข้าแล้ว
เฮ้ยเสียงมันเข้าแล้วเสียงมันเข้าแล้วกด V อ่ะ
เฮ้ bro เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
เฮ้ย let's go home let's go home bro bro
hello hello hello
come home come home
ไอ้แม็กโอ้โห
hello sister no no no
ขึ้นไหมอ่ะ
sister no go no hello bro อ้าว เกี่ยวอะไร
เสียงโอ้มันเข้าแล้วอ่ะ
เอออ๋อมันเปิดได้ใช่ป่ะตอนเราเล่นเกมป่ะพออยู่ในห้องล็อบบี้แล้วมัน
ใช่
อยู่ในห้องล็อบบี้แล้วมันเปิดไม่ได้อะไอ้เหี้ย เป็นไงเพื่อนน่าสนใจป่ะสนุกไหม
ทำไมเหลือพี่คนเดียว
โอ้ปวดหัวเวียนแล้วปวดหัวเลย
โอ้ย กูออกเกมดีกว่า
ปวดโวย
<laughs> เอาโอ้
เฮ้ยเกมดีจะตายเอาหัวแอบเล่นมา
เออ
พอเลยไอ้เหี้ยกู
เอามันยังไม่ได้ stealth เลยเนี่ย stealth ได้ไหมเหรอ
มึงด้วยวะ
ยัง stealth อยู่
สัตว์
ไอ้เหี้ยฮ่า
stealth ได้
ยัง stealth เหรอไอ้เหี้ยตำรวจอย่างโง่เลยเหี้ย
มัน stealth ได้พี่เดี๋ยว
วิ่ง
เรด
นะ
ผ่านตำรวจตำรวจยังไม่วิ่งตามอะ
มึงคิดอะไรมากไอ้เหี้ยเรดดอทอันละ 50,000ไอ้สัตว์
ตำรวจแม่งเดินมาไม่สนใจชีวิตตัวเองเลยไอ้เหี้ยสนแค่ว่าจะทำยังไงจะฆ่ามึงได้โดยไม่สนใจชีวิตตัวเองอะ
เหี้ยของเพลงสั่นเลย
ใช่
<laughs> ฝึกมายังไงวะกูเห็นเดินถอยหลังลงบันไดมา
โอเคไปแล้วเด้อเจอกันทุกคน
โอเคโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเคครับ
เจอกันครับเจอกัน
เหี้ย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวนะ
พี่ stealth เก่งสุดนะในนี้เราเชื่อพี่วะ เชื่อพี่วะ
บอกว่า
พี่ stealth เก่งสุดละพี่
เดี๋ยว
เฮ้ยเบอร์
stealth เก่งสุดละพี่ว่าพี่ stealth เก่งสุดละจริงไอ้เนี่ย
ตั้ง เดี๋ยว
พี่ stealth เก่งสุดแล้วจริง
ตั้ง
ไ
เก่งสุดแล้วไอ้สัตว์ stealth เก่งสุดละ
อ้เก่งเกินพี่เออ
กดอะไรยังไงอ่ะพี่
แม่ต้องใส่หน้ากากกดจีก่อน
พี่ stealth เก่งจัดเก่งเก่งจัด
เฮียโคตรเก่งอะพี่เฮียเมาเร็วที่ไหน ไปมอบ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 
เออมองอันนี้มันด่านแรกพี่เหรอ
ผมเลือกหมดง่ายมามั้งเพราะกูว่าจะเป็นอย่างนี้เพราะกูว่าจะเป็นอย่างนี้แน่นอน
โอ๊ย ด่านแรกไม่ค่อยมีอะไร
<laughs>
บอกเลยว่าถ้ามี PX มากูว่าเป็นอย่างนี้แน่นอน
<laughs>